ไลฟ์อยู่ละแต่ว่า อ่ะฮะ คือผมจะให้พี่ ดูครับว่า ส่งไปให้ในดิสแชทนี้แล้วกันอ่ะ อ่ะดูให้หน่อยว่าได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ก็เซเลน่า ได้ยินไหม ฮัลโหล test ฮัลโหล test ได้ยินปะ ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลสามโหลสี่ห้าห้าห้าโหลหกโหลสิบโหลร้อยโหล ได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม ได้ยินไหมตอนนี้ แล้วเสียงเต็งอะ เออเสียงเบาว่า เสียงเบาเกิน เสียงเบาเกินทำไงดี อุ้ย เสียงดังไปไหม อืม อันเนี้ย เออไม่ได้ยินอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยพายุเข้าพายุเข้า อู้ อุ้ย อู้พายุเข้า พายุเข้าอ่ะ อ่าเสียงเบาเหมือนเดิมใช่ไหมช่วยบอกกูที กรีด กรีด จะบ้าจะบ้าตายอ่ะ จะบ้าอยู่แล้ว ทดสอบไลฟ์ครับ กรีดนะกรีดอ่ากรีดมันออกมา ถ้าเสียงเกมอะ อุ้ยไม่ได้ไลฟ์นานเสียงเปลี่ยนปะวะ เฮ้ยชัดยังชัดแล้วใช่ปะ จิ๊ด ชัดแล้วใช่ไหม ตอบกูที ใน เต็มหลอดมึงก็เห็นเมื่อกี้นั่นได้ยินเสียงพายุเข้าไหม อืม อืม ฮัลโหลหนึ่ง test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามร้อยร้อยสามสิบสี่ เป็นไง เป็นไง ตอบหนึ่งสองตอบตอบ กูยังไม่ได้ทำเสียงเซเรน่ามาเป็นชาติแล้วทำอย่างไรดี โอเค